สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแนนที่ศูนย์สร้างสุขทุกวัยบ่อนไก่ วันนี้แนนจะมาต่อเพลงใหม่ เพลงฟ้อนมาลัย จะเป็นอย่างไรนั้น ตามมาปฏิบัติพร้อมๆกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการรำเพลงฟ้อนมาลัยนั่นก็คือพวงมาลัยนั่นเองค่ะ เรามาเริ่มต่อท่าออกกันเลยนะคะ มือขวาถือพวงมาลัยในลักษณะจีบล่อแก้ว มือขวาสอดสูง มือซ้ายจีบส่งหลังศีรษะเอียงทางด้านขวา จากนั้นย่ำเท้าตามจังหวะเพลง พร้อมหมุนตัวมาทางด้านขวา ปฏิบัติทั้งหมด แปด ครั้ง จากนั้นหมุนตัวกลับมาทางด้านซ้าย มือปฏิบัติตรงกันข้าม ศีรษะเอียงทางด้านซ้าย ปฏิบัติทั้งสองข้างสลับกัน จนหมดจังหวะเพลง ต่อมาก้าวเท้าซ้ายมาด้านหน้า เท้าขวาวางหลังเปิดส้นเท้ามือขวาจีบล่อแก้วระดับจมูก มือซ้ายจีบส่งหลัง ศีรษะเอียงทางด้านซ้ายในคำร้องที่ว่าชมดอกไม้ ต่อมาก้าวเท้าขวามาด้านหน้า เท้าซ้ายวางหลังเปิดส้นเท้า มือทั้งสองข้างประกบมือระดับอกแล้วแยกมือออก ศีรษะเอียงทางด้านขวาในคำร้องที่ว่า เบ่งบานสลอน ต่อมาแตะเท้าซ้าย มือปฏิบัติท่านก ศีรษะเอียงทางด้านขวา พร้อมหมุนรอบตัวมาทางด้านซ้ายในคำร้องที่ว่า ฝูงภมรวะว่อนใฝ่หา ต่อมาย่ำเท้าตามจังหวะเพลง มือซ้ายตั้งวงล่าง มือขวาจีบล่อแก้วระดับปากแล้วตั้งมือขึ้น ศีรษะเอียงทางด้านซ้ายสลับกับด้านขวา ทำสลับกันทั้งหมดสามครั้ง ในคำร้องที่ว่า ดอกพิกุล ยี่สุนจำปา ต่อมาวางเท้าซ้ายแตะเท้าขวา พร้อมกับซอยเท้าเลื่อนตัวมาทางด้านขวา มือปฏิบัติท่าสอดสูง ศีรษะเอียงทางด้านซ้ายในคำร้องที่ว่า ลมพัดผ่าน ลำเพย ขจร จากนั้นปฏิบัติตรงกันข้าม ศีรษะเอียงทางด้านขวา ในคำร้องที่ว่า เกตกะถิน ต่อมาก้าวเท้าขวาพร้อมกับยืดตัวขึ้น มือขวาจีบล่อแก้วระดับจมูก มือซ้ายจีบคว่ำระดับไหล่เหยียดแขนตึง ศีรษะเอียงทางด้านซ้ายในคำร้องที่ว่า ส่งกลิ่นหอมฟุ้ง ต่อมาวางเท้าซ้ายแล้วแตะเท้าขวา มือทั้งสองข้างจีบคว่ำระดับอก ศีรษะเอียงทางด้านซ้ายในคำร้องที่ว่ากำใจจะรุง ต่อมาซอยเท้าหมุนตัวมาทางด้านขวา พร้อมกับก้าวเท้าซ้ายมาด้านหน้า คลายจีบออกแขนทั้งสองข้างเหยียดตึงระดับไหล่ ลักคอทางด้านขวาในคำร้องที่ว่า ละลื่นเกสร ต่อมาหมุนตัวมาทางด้านซ้าย เท้าขวาวางหลัง ก้าวเท้าซ้ายและก้าวเท้าขวา มือปฏิบัติท่าจีบยาว ศีรษะเอียงทางด้านขวาในคำร้องที่ว่า จันกะพ้อ ช่างล่อ ผะมอน ต่อมาก้าวเท้าซ้ายพร้อมกับขยันเท้า ศีรษะเอียงทางด้านซ้ายในคำร้องที่ว่า หลง เลิง ล่อน ต่อมาวางเท้าขวาแล้วแตะเท้าซ้าย มือปฏิบัติท่านก ศีรษะเอียงทางด้านขวาในคำร้องที่ว่า บิน ว่อน ตอม จบไปแล้วนะคะสำหรับท่อนแรกของเพลงฟ้อนมาลัย ทุกคนอย่าลืมกลับไปทบทวนเองที่บ้าน แล้วครั้งหน้าแนนจะมาต่อเพิ่ม อย่าลืมติดตามชมได้ที่ศูนย์สร้างสุขทุกวัยบ่อนไก่ วันนี้แนนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ